ก็สวัสดีครับ วันนี้ขออยู่ข้างๆพระอาทิตย์ตกดิน ตอนเย็นๆครับ ก็วันนี้พาพี่น้อง FC ทุกท่านมาอยู่กระท่อมปลายนาครับ วันนี้เมนูก็จะเป็นผัดกระเพราปลาดุกครับวันนี้ <laughs> เปลี่ยนเมนูบ้างครับ วันนี้กินปลากันบ้าง กินไก่มาหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวดูตะวันตกดินอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ตะวันตกดินกำลังสวยเลย ไม่รู้เป็นไงครับ ผมชอบมากเลยครับ ช่วงตะวันตกดินกับตะวันขึ้น ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนี่ ผมว่าบรรยากาศนี้รู้สึกว่าจะสวยงามตามากเลยครับ ผมชอบเป็นพิเศษเลย บรรยากาศอยู่กับกระท่อมปลายนาหรือว่าทุ่งนาคนจน <laughs> ก่อนจะค่ำฝั่งทางโน้นที่เห็นก็จะเป็นเขากระเจียวครับ อยู่ไกลๆโน้นครับ กระท่อมปลายนาผมตรงนี้ก็จะอยู่ไม่ไกลจากวัดครับ ก็ห่างออกจากวัดมาประมาณ น่าจะประมาณ500 เมตรครับ วัดก็จะอยู่ฝั่งนู้นครับ เสียงกาเหว่า กาเหว่าจะเยอะครับบริเวณแถวนี้ เอาโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำเมนูกันเลยครับ อันดับแรกเราต้องก่อไฟเอาไว้แล้วก็มาตำเครื่องก่อนครับ <laughs> เอาให้จัดจ้านเลย เพราะว่าปลาดุกกลัวจะคาว ผมก็เลยใส่เครื่องเยอะๆ อู้แดงเป็ดเลย น่าจะเผ็ดน่าดูเลยครับนี่ อ้าวละเอียดแล้ว เดี๋ยวให้พี่น้อง FC ดู ตะวันตกดินอีกรอบครับ ตะวันตกดิน มิด ลงดินไปแล้วครับตอนนี้ <laughs> แต่ว่าฟ้ามันสวยดีครับ ฟ้าเป็นสีทองอารามเลย อ้าว เสียงรถใครมาบีบแตรด่วนอยู่แถวๆนี้เนาะ เอาโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันต่อครับ อันนี้เป็นสูตรของทีมงานรถดำครับเขาทำให้ผม ได้กิน หรือว่าสูตรขี้เมาครับ <laughs> ก็ จะ ทำปลาให้สุกก่อนครับ โดยการรวนปลา ถ้าผมก็เรียกต้มนะครับ ก็คือต้มปลา ให้สุก คล้ายๆว่าครึ่งสุกครึ่งดิบก่อนครับ มันจะได้ไม่คาวเห็นเขาว่าอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูตอน ผัดเลยก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้ปลาก็สุกแล้วครับ ต่อไปเราก็ผัดกันเลย ก็ใส่น้ำมัน นิดนึง แล้วก็ใส่เครื่องเลยครับที่เราตำเอาไว้ ผัดเครื่องให้หอมๆสักนิดก่อน ประมาณนี้แหละ แล้วก็ใส่ปลาเลยครับ <coughs> ว้า สูตรขี้เมาอร่อยแน่นอนครับ ระหว่างรอน้ำแห้ง ปรุงเครื่องเลยครับ ก็ใส่ตามชอบเลยครับ รสดีผงชูรสใส่ไป ผมนี่ชอบมีน้ำคลุกคลิกครับ เอาไว้ราดกับข้าว อร่อยมากเลย ใส่ซอสหอยนิดหน่อย ดูเหมือนจะเผ็ดมากเลยครับนี่ น้ำปลานิดหน่อย ใบมะกรูด ใส่กะเพราเลยครับนี่ มันจะมีกะเพราใหญ่ด้วยครับกะเพราใหญ่แล้วก็ กะเพราเล็ก ใส่เยอะๆไปเลยกะเพรานี่ เพราะว่าผม ชอบผักเยอะๆ สุกแล้ว อ๋อเอาขึ้นเลยครับ โอ้ น่าทานมากเลย เอาโอเค เตรียมตัวกินข้าวได้เลยครับ มาครับพี่น้อง FC ทุกท่านมากินข้าวเย็นด้วยกันกับผมเด้อ ผักก็จะเป็นมะเขือพวงครับ เอาไว้กินแก้เลี่ยน ชิมดูแล้วครับ พอดีเลยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มครับ ผมเห็น บางคนนี่ เอาปลาดุกไปทอดก่อน ทอดให้กรอบๆแล้วก็ค่อยเอามาผัด ความเผ็ดเริ่มมาแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่า เรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์หนึ่งให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้ฟังเนาะ เป็นเรื่องของยาสั่งครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนผมคนหนึ่ง ซึ่งสมัยผมอายุ 20 หรือ 21 ปีประมาณนี้ครับ ผมกับเพื่อนไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ ก็ต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วแหละ ผมก็ทำงานอีกโรงงานหนึ่งเพื่อนผมก็ทำงานอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเพื่อนผมเนี่ยทำงานเป็น คนส่งของ อยู่ สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่ง น่าจะแพ็คของ ขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ส่งนอกครับ เพื่อนผมคนนี้นี่เป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็มี ผู้หญิงประมาณ2คนมาติดพันเพื่อนผมแต่เพื่อนผมนี่มีครอบครัวแล้วครับซึ่งมีลูกอยู่คนหนึ่ง มีอยู่วันหนึ่งครับ เพื่อนผมนี่ไปทำงานเข้ากะดึก ออกกะเช้าประมาณ2 โมงเช้ากลับมาถึงห้อง แฟนของเพื่อนผมนี่ก็หุงข้าวทำกับข้าว ผัดกะเพราหมูสับให้เพื่อนผมกิน ซึ่งเพื่อนผมก็กินตามปกติแหละ พอตัก ข้าวตักกับข้าวกินได้ประมาณ 2-3 คำครับเพื่อนผมก็ ชักกระตุกแล้วก็ตัวเกร็ง ตาค้าง เล็บ มือเล็บเท้านี่เป็นสีม่วงหมดเลยครับ แฟนนี่ ทำอะไรไม่ถูกครับ ไม่รู้จะทำยังไงเห็นชักเกร็งไปทั้งตัวทั้งร้องไห้ทั้งทำอะไรไม่ถูก แล้วก็ไปบอก เพื่อนข้างห้อง โทรไปหาหมอให้หมอมารับไปโรงพยาบาล ก็ไม่ทันแล้วครับระหว่างทางเพื่อนผมก็สิ้นใจเสียชีวิต พอแต่หมอผ่าชันสูตรศพ หมอก็วินิจฉัยว่าเป็นหัวใจวายฉับพลัน พอแต่เอาศพมาถึงบ้านญาติพี่น้องแล้วก็ ชาวบ้านร่วมบ้านก็ไปดูศพ ก็พูดเสียงเดียวกันเลยว่าเพื่อนผมคนนี้นี่ ถูกยาสั่ง ซึ่ง เล็บมือเล็บเท้านี่ เขียวช้ำไปหมดเลยครับแล้วก็ปากเขียวแฟนของเพื่อนผมนี่ บอกว่า ก่อนเสียชีวิตนี่ มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาหาแฟนเพื่อนผม แล้วก็บอกว่าขอ แฟน ได้ไหม ผมคิดว่าผู้หญิงคนที่โทรมาหาแฟนเพื่อนผมนี่แหละเป็นคนใส่ยาสั่ง ให้เพื่อนผม เพราะว่าแฟนของเพื่อนผมนี่เล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้นี่อาจจะเล่นของครับก็จะจัดงานศพ ประมาณ3 วัน 3 คืน พอวันฌาปนกิจศพเคลื่อนย้ายศพไปฌาปนกิจระหว่างทางนี่มีคนแก่คนหนึ่งครับ ยืนอยู่ข้างทางแล้วก็มี ญาติพี่น้องของเพื่อนผมอีกคนหนึ่งนั่นแหละ ก็ผมก็อยู่ข้างๆนี่แหละ ก็พูดขึ้นมาว่า คล้ายๆว่าจะไม่ถูกกันกับเพื่อนผมครับ พูดขึ้นมาว่า ตายได้ก็ดีประมาณนี้ครับซึ่งผมได้ยินนี่ผมก็รู้สึก ทั้งโมโหทั้ง แบบ พูดอะไรไม่ถูกเลยครับ ทั้งๆเป็นญาติกันแท้ๆก็พูด คำนี้ออกมาได้ พอลุง คนแก่อยู่ข้างๆทางนี่ซึ่งผมก็ไม่รู้จัก แกมายืนดูซึ่งลุงคนนี้เนี่ยเป็นคนหลังค่อมครับลุงคนนี้ก็เดินมาผลัก ญาติของเพื่อนผมที่ คนที่พูด ที่ว่าตายซะได้ก็ดี ก็ผลักเลยครับผลักแล้วก็ทำขึงขังเหมือนจะไปต่อย ไม่รู้ลุงคนนี้มีแรงมาจากไหนครับซึ่งแกก็แก่มากแล้วครับ ผมก็ดึงลุงคนนี้ไว้เนาะ แต่ลุงแกมีแรงมากเลยครับดึงผมกระชากผมบอกว่า ปล่อยนายปล่อย ขออภัยด้วยครับที่พูดคำหยาบเนาะ กูจะไปต่อยมัน เอ้า ผมก็เลยคิดเอะใจ เอ้า ลุงคนนี้ทำไมรู้จักชื่อผม ทั้งๆที่ผมก็ไม่รู้จักลุงคนนี้ แล้วลุงคนนี้ก็บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งบอกว่า นายปล่อยกู กูจะไปต่อยมัน มันปากเสีย ซึ่งผมนี่ขนลุกซู่เลย ผมคิดว่าวิญญาณของเพื่อนผมคนนั้นแหละ ไปเข้าสิงลุง แล้วก็จะไปต่อยญาติของเขานั่นแหละ ที่พูดปากเสียพูดไม่ดี ซึ่งคนอยู่ในตรงนั้นนี่ ได้ยินหมดทุกคนเลยครับ ทั้งเพื่อนผมหลายๆคนที่อยู่ด้วยกันหมดเลย เหตุการณ์แบบนี้มันน่าเหลือเชื่อครับ เพราะว่าลุงคนนี้ก็ไม่รู้จักผม ผมก็ไม่รู้จักลุง แล้วแกเรียกชื่อผมได้ตรงเป๊ะเลย ผมว่าเพื่อนผมนี่แหละ ไปเข้าสิงลุงคนนี้ พอแต่เพื่อนผมออกจากร่างลุงคนนี้ปุ๊บ ลุงคนนี้ก็ปกติเป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ผมก็เลยมั่นใจว่าเพื่อนผมนี่แหละไปเข้าสิงลุงคนนี้ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลายๆคนนี่ถึงกับอึ้งถึงกับตะลึงกันเลยครับ เชื่อไหมครับว่ายาสั่งนี่สามารถฆ่าคนได้จริงๆ แล้วก็ฆ่าคนโดยไม่ติดคุกไม่ติดตาราง เพราะว่าไม่มีหลักฐาน มันเป็นไสยศาสตร์ครับ ตำรวจเลยไม่สามารถจับได้ แล้วก็ไม่สามารถสาวไปถึงผู้กระทำความผิดได้ คนโบราณแต่ก่อนนี่จะฆ่าใครจะฆ่ากันนี่ ก็ใช้ไสยศาสตร์ฆ่ากันครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่บาปมากเลย เพราะว่าเราฆ่าเขาได้ แต่บาปกรรมก็ตามเราทันอยู่ดี ไม่ตามทันตอนนี้ก็ถึงตอนเราแก่เราเฒ่าเราเสียชีวิตไปแล้ว อาจจะตกนรกหมกไหม้ หรือไม่ก็มาตามลูกตามหลานของเราให้รับกรรมแทนคนที่ทำ ถ้าพี่น้องท่านใดไม่เชื่อหรือว่าไม่งมงายกับเรื่องแบบนี้เนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชม ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ไม่เชื่อ แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเพื่อนผม ผมก็เลยต้องเชื่อครับ เอา โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม